เมื่อกี้ได้ทั้งสองสนามเลย อันนึงเราไป Facebook ส่วนตัวอันนึงเราไปหน้าเพจได้
ไปหาปองเขาใหม่เด้อไปหาปองเขาใหม่
แก้วไหนแม่
ไม่ไหวไม่ไหวไปให้หมา
อาจารย์ อาจารย์เอ็ม ไม่ใช่อาจารย์เอ็ม ทีมอะไรครับ
เอ๊ะ
มาที่หลัง
อันนั้นเป็นพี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 
ทีมทีมเยอะอยู่ ไหนถาม โรงเรียนในอนุบาลเหรอ เห็นทำสนามเห็น สนามหญ้ามันดีนะ
ผมมันล็อกคิวงานให้อย่างนี้ใช่แต่ไปดูตารางงานตัวเองชนกับตัวที่คุณเจเลย
โอ้โทษทีท่านอาจารย์ นั่นเล่นจองเล่นจองไว้ตลอดปีเลยเว้ย
ใช่
จานขี้อ่ะ
ไอ้กี้เหรอ
ล็อกเดือนละครั้ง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 
ไปไอ้กี้เหรอไอ้กี้คนไทยนะ ไอ้กี้ของ ฮะ ของสนามอ่ะนะ แล้วแล้วไอ้ล่าสุดเนี่ยแกเทอร์มินอลใครเป่าวะพี่ เหรอ
อ๋อกีฬาสีเลยไอ้กีฬาเลยนะ กีฬาไอ้ใครเป็นมาไอ้กีฬา รายการที่ผมได้ถ่ายคู่นั้นผมไม่ได้ถ่ายผมกลับพอดีเลย กลับมาโทรมาหาผม
เอาละครับมาต่อกันครับ ออนไลน์กันสดๆเหมือนเดิมทั้งสองสนามนะครับสนามหนึ่งและสนามสองครับกับการแข่งขันฟุตบอลญาติสันเทียแอนเสือพันธุ์ครับครับ ตอนนี้เรา เสียงบรรยายเราสลับไปสลับมาทั้งสนามหนึ่งและสนามสองครับตอนนี้เราที่สนามสองครับ Big เอ็ม แปดสิบแปด X มาดามจี้ครับทีมแกร่งจากขามสแกแสงครับ พบกับฝากเชียร์ด้วยครับ ฝากเชียร์ด้วยน่าจะเป็นทีมในนูนสูงเรานี่ไหมฮะ อ่าน้องๆหนูๆนักเรียนนนสูงศรีธานีฮะ เมื่อวานนี้แชมป์ใช่ไหมฮะ อ๋อแชมป์สิบห้าแชมป์สิบเจ็ดปีใช่ไหม อ๋อแชมป์สิบห้าปี กลายเป็นบอลทุ่มของ Big เอ็ม แปดแปด เอ็กซ์ มาดามจี้ครับ ส่วนสนามที่หนึ่งตอนนี้นี่เป็นสแว็กแก๊กครับชุดใหม่นะครับ พบกับ ทีมงานสแว็กแก๊กนะฮะดังนั้นนะฮะ มาได้ครับ สนามสองครับ Big เอ็ม แปดแปด ในชุดสีเหลือง กับฝากเชียร์ด้วยครับในชุดออกสี ต้องบอกว่าหลากหลายสีแล้วฮะ สีม่วงสีน้ำเงินสีแสดอยู่ในตัวครับ สีเข้มแล้วกันครับเข้มกับเหลือง ต้องบอกว่าทีมทีมพลังหนุ่มกับทีมความเก่านะครับบิ๊กเอ็มแปดแปด บิ๊กเอ็มแปดแปด บิ๊กเอ็มแปดแปดจังหวะนี้โอ้โห ยกมาได้ครับบิ๊กเอ็มแปดแปด ยกคืนหลังกลับไปครับไปผู้รักษาประตูของบิ๊กเอ็มแปดแปดครับ บิ๊กเอ็มแปดแปด บิ๊กเอ็มแปดแปดฝากมาได้ชิงหนึ่งสองสวยครับลูกนี้ครับ มาได้ ทิ้งไว้ตักเข้ามาโอ้โหปล่อยมาด้านนอกเลยครับ นอนได้ครับอืมนี่ฮะเด็กสิบห้าครับวันนี้ครับขึ้นมาเล่นรุ่นประชาชนครับโอ้โหกล้าเหลือเกินครับ น่าจะไปเป็นสิบห้าด้วยนะฮะ สุดยอดครับตอนนี้ฮะ สนามหนึ่งจะเป็นสแว็กแก๊กกับบ้านบอลบอยนะฮะสแว็กแก๊กในชุดสีแดงครับกับบ้านบอลบอยในชุดสีดำ มาแล้วจังหวะนี้เฮ้ยโอ้โหระวังระวังระวังครับระวัง นี่ระวังระวังเครื่องเครื่องเครื่องเรียบร้อย มาต่อได้ครับกลายเป็นบอลทุ่มของฝากเชียร์ด้วย ฝากเชียร์ด้วยทุ่ม มาได้ครับ มาได้ ไหลไปตะกาบขวาครับ บี เอ็ม แปดแปด แจ้งชื่อทีมเลยครับ มาดามฟินแลนด์ บิ๊กเอ็มแปดแปด บิ๊กเอ็มแปดแปดไหลไปทางกาบขวาครับ บิ๊กเอ็มแปดแปดเข้าซ้ายแล้วลองจี้ไงโอ้โห เออต้องบอกว่าเกือบครับ สองสอง บอลยาวๆ ยกออกมาจังหวะนี้เอาแล้วฝากเชียร์ด้วย ฝากเชียร์ด้วย บิ๊กเอ็มแปดแปดบิ๊กเอ็มแปดแปดกดเข้าใส่ก็จริงจังหวะนี้แม่กรรมการเป่าฟาวล์เข้าครับ กลายเป็นบอลของฝากเชียร์ด้วยครับจังหวะนี้ ยกออกมาครับจังหวะนี้ บิ๊กเอ็มแปดแปด บิ๊กเอ็มแปดแปดเอ็กมาดามจี้เข้าขวาแล้วไหลเข้ามาได้ได้ยิงหลอกครับหลอก หลอกแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห กลายเป็นบิ๊กเอ็มแปดแปดเอ็กมาดามจี้ครับยิงขึ้นนำฝากเชียร์ด้วยไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ สุดยอดครับสนามสองมาแล้วครับสนามหนึ่งสกอร์ยังไม่มาครับ สกอร์มายังลูกสนามหนึ่งยังโอเคครับยังศูนย์ศูนย์ครับ ตั้งกล้องเราข้างบนบอกสกอร์ยังไม่มาสแว็กแก๊กกับบ้านบอลบอยครับสแว็กแก๊กนี่ชุดใหม่ครับบอกว่ารายการนี้รายการแรกครับชุดนี้ครับบอลโบฮะ สั่งทำชุดใหม่ขึ้นมาแล้วครับต้องบอกว่าอย่างนั้นนะฮะ มูลค่าหลายแสนบาทครับค่าชุดนี้ไม่กี่พันครับที่เหลือนี่เอาไปแจกร้านขนมจีนหมดนะฮะ เออใช่ไหมครับบอลโบ มาต่อได้ครับ บอลทุ่มของฝากเชียร์ด้วย ฝากเชียร์ด้วย ฝากเชียร์ด้วยเปิดมาจังหวะนี้ติดเรื่องของพี่แบบบอลบอล บอลไหนลูกลูกเชียร์ลูก ระวังระวังระวัง สอง เอาบอลลูกนี้ลูกบอลลูกนี้ เอาบอลลูกนี้บอลอันนั้นไม่ได้อันนั้นไม่ได้ ต่อได้ครับ มาต่อได้ เราได้ไหมฮะจังหวะนี้
สนามสองมีไลฟ์อยู่นะครับ แปะลิงก์หน้าเพจอยู่นะครับผม สนามสอง
อัดเข้ามาด้านในครับไม่ไม่ได้ครับ ยังได้อยู่ บิ๊กเอ็มโอ้โห แข่งไม่ผ่านครับจังหวะนี้ครับบิ๊กเอ็ม ฝากช่วยด้วย ฝากช่วยด้วย ยกแม่ไม่ผ่านเหมือนกันครับจังหวะนี้ฮะ โอ้ติดยาวๆมาของบิ๊กเอ็มแปดแปดครับเอาเลยเอาเลย เราย้ายมาบรรยากาศที่สนามหนึ่งกันครับตอนนี้ ตอนนั้นเป็น เก้าอี้บางบากหลายครับมาชมฟรีคิกของสแว็กแก๊กครับสแว็กแก๊กโอ้โหสนามหนึ่งนะตอนนี้เสียงบรรยายแล้วมาที่สนามหนึ่งครับสแว็กแก๊กในชุดสีแดงครับกับบ้านบอลบอยในชุดสีดำ อ่า กลายเป็นบอลจากหน้าประตูของสแว็กแก๊กครับสแว็กแก๊กยกยาวๆมา โอ้โทษทีเป็นบอลของบ้านบอลบอยครับเมื่อกี้โทษที บ้านบอลบอย มาต่อได้ครับ ระวังระวังลูกระวัง เนาะโอ้ ไอหันหน้าไปสนามหนึ่งก็หันหลังใส่สนามหนึ่งนี่แหละมัน <laughs> เออฝาก็สวัสดีครับ แล้ว ระวังตัวอยู่ที่นั่งร้านแล้วตอนนี้ฮะต้องหาที่กำบัง ชีวิตตัวเองครับตอนนี้ วันนี้มันไม่ใช่รุ่นเยาวชนรุ่นมันเป็นบอลประชาชน <laughs> หนักๆทั้งนั้นครับวันนี้ เออ แต่ละคนแต่ละที่แต่ละสนามนี่ใส่กันไม่ยั้งนะฮะ
ลายใช้ลายใช้ลายใช้ลาย
มาต่อได้ ยกยาวๆไป แม่จับบอลไม่อยู่ครับจังหวะนี้ครับ กลายเป็นบอลของบ้านบอลบอย กลายเป็นบอลจากบ้านบอลบอยครับจังหวะนี้
เฮ้ยไหลสามมาก่อนกล้ากล้าไหลมาก่อน
ยกมาต่อได้ครับ
ตายใจ
มาอุ้ยติดเซฟจังหวะนี้ครับ กลายเป็นบอลของสแว็กแก๊กครับ
จ่ายไปเป้านะ
การแข่งขันทั้งสองสนามเรามีการถ่ายทอดสดนะครับสนามหนึ่งและสนามสองนะฮะ
เล่นได้วิ่งเล่นได้ขยับขยับขยับเล่นได้ อาลีน้อง การมือ กากาเล่นหน่อยน้องกาหลอกกินหน่อย
สนามสองก็ไลฟ์นะครับสนามสองก็ไลฟ์ครับเราแปะลิงก์มาให้เรียบร้อยแล้วหน้าเพจเลยนะครับอ่า สนามหนึ่งเราจะถ่ายทอดสดผ่านเพจโดยตรงเลยครับแฟนคลับ FootballAcademy สองครับส่วนสนามสองนี้เราจะไปที่ เพจอ่าประจักษ์นนสูงนะครับอ่าแต่เราแปะลิงก์ไว้ในหน้าเพจให้นะครับทั้งสนามหนึ่งและสนามสองนะครับ สนามอยู่ตรงไหนครับเลยครับเจเจครับสนามอยู่ตรงไหนหรือว่าคนอยู่ตรงไหนครับ <laughs> เจเจถามว่าสนามอยู่ตรงไหนครับต้องถามว่าคนอยู่ตรงไหนครับ <laughs> ทั้งสนามหนึ่งและสนามสองนะตอนนี้เราดูหน้าจอทั้งสองสนามนะครับไปพร้อมๆกันนะฮะ ทั้งสนามหนึ่งและสนามสองนะครับ สนามสองตอนนี้นี่เป็น Big M สิบแปด X มาดามจี้ครับกับฝากเชียร์ด้วยครับ ส่วนสนามหนึ่งครับเป็นสแว็กแก๊กครับกับบ้านบอลบอยครับออนไลน์กันทั้งสองสนามไปพร้อมๆกันครับ เสียงบรรยายใครที่ดูออนไลน์ไลฟ์สดอยู่ดีอาจจะสลับไปสลับมากับสนามหนึ่งและสนามสองนะครับ ระวังครับระวังสแว็กแก๊กสแว็กแก๊กไปแล้วครับตอนนี้สแว็กแก๊กโล่งๆแล้วยังไง ไม่ โอ้โหหลอกโอ้โห เออ โอ้โหโดนจิ้มจังหวะนี้ครับอย่างได้ครับ ไหลเข้าไปด้านใน ไหลได้อีกแล้วเข้ามือผู้รักษาประตูครับ เออ <laughs> บอลโบลงไปแล้วฮะ เราตอนนี้ฮะ ใครที่ติดตามโปรแกรมการแข่งขันนี่เข้าไปดูในหน้าเพจได้เลยนะเรามีโปรแกรมการแข่งขันไว้ให้ทั้งสองสนามนะครับ เอาไปไล่ดูเลยนะครับว่า ทีมของท่านอยู่ในสายในคู่ไหนคู่ไหนนะครับ ต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยครับตอนนี้ ฟรีคิกระยะนี้ฮะ
หมดแล้ว แต่งแต่งตัวแต่งแต่งล้อนัดน่ะ เออดีมาก
บอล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 ปุ๊บ เดี๋ยวนะต่อได้ต่อเลยครับต่อเลย ยกยาวๆมาครับ เข้ามาได้ อุ้ยจังหวะนี้กรรมการบอกเล่นต่อไปครับสแว็กแก๊กสแว็กแก๊กสแว็กแก๊กมาจังหวะนี้นะครับนี่ฮะโอ้โห เออ ไหลมาครับโอ้โหเป็นไงครับเนี่ยครับ สแว็กแก๊กไหลออกไป อืมเหมือนทำเป็นเรื่องง่ายครับแต่ดูมาไหม มาไหม <laughs> โอ้ เรียบร้อยครับแม่ โอ้กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับสนามหนึ่งครับสกอร์จบไปที่ สามประตูต่อศูนย์ครับแม่สแว็กแก๊กครับผู้ต่อไปเชิญเลยครับทั้งสองสนามครับทั้งสนามหนึ่งและสนามสองครับ ทั้งสนามหนึ่งและสนามสองครับสนามหนึ่งจะเป็นโศกผักหวานครับ โศกผักหวานกับ ปราบปื้มเอ็กคอนโด